เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตี้เนี้ยสามคนที่เรากดสุ่มมาเนี่ย เขาจะแบกเราได้ไหม ผมอยากได้ที่หนึ่งมากๆเลยตอนเนี้ย
Hello.
เฮ้ย เฮ้ย เขาสื่อสารว่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล เอาเอา ฮัลโหลกลับก็ไม่ตอบ เฮ้ย เราจะลงโรสฮอกจริงๆเหรอ ไม่น่ารอดว่ะ ลงโรสฮอกน่าจะกดตามใหม่อย่างรวดเร็วและว่องไวอาจจะตึงก็ได้นะตี้เนี้ยถ้าไปเล่นไปทุกคน เราต้องแบบว่าเชื่อใจหรือเปล่า เออ ต้องเชื่อมั่นในเพื่อนร่วมทีมสิวะ เราอย่าไปสบประมาท อย่าไปดูถูกเขา บางทีเราอาจจะดูผิดก็เป็นได้ มีคนลงหรือเปล่า ฟรีรูทปะเนี่ย ไหนดูดิ กวาดสายตาหนึ่งตี้ โอ้ my god ลงบ้านนี้ลงบ้านนี้ลงบ้านนี้เพื่อน สื่อสารทางจิตใจ โอเค ลงมาเหมือนไม่มีอะไรเลยว่ะ เฮ้ย กูได้ปืน ช้ามาก
เวียดนาม
เวียดนาม เฮ้ย คนเวียดนามว่ะ เพื่อนเราคนเวียดนามว่ะ เอาว่ะ คนเวียดนาม เวียด เวียดนาม เวียดนาม <laughs> เอาละ กูเรียกชื่อประเทศเขาไม่ถูกแล้ว เวียดนามแมน อยู่ไหนวะ เว้ย โดนหนึ่งนัด โดน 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 เอ้ย มันยิง มันยิงมา มันยิงมา ใจเย็นลูกพี่ครับ ใจเย็นนะครับ ไอ้นี่ใครเนี่ย วิ่งมาจากไหน วิ่งมาจากไหนก่อน ฮัลโหล ขอหน่อย ขอหน่อย ของ <laughs> ไม่ให้โว้ย คนเราก็ต้องกินต้องใช้หรือเปล่าเพื่อน แสดงว่าตัวเมื่อกี้มันจะมาชาร์จผมมาดิ ใช่ปะ ไม่งั้นมันไม่วิ่งมาหรอกเว้ย น่ากลัวตัวระบาดไปดีกว่า เราอยู่กับเลขสามหรือเปล่าวะ เออ เราอยู่กับเลขสามนี่แหละดีสุดละ เลขสามมันจะแบบช่วยเหลือเราได้ไง บางทีแบบผมอาจจะตายโง่ก็ได้ นี่อาจจะเป็นแผนไง แผนที่เราแบบ <coughs> ต้องช่วยเชื่อใจกัน เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น เอ เค ดีกว่าวะ ผมรู้สึกว่า เอ้ย เปลี่ยนเป็นอาร์คดีกว่า <laughs> หลายหลายใจจัดอะไรของกูเนี่ย เปลี่ยนเป็นอาร์คครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าอาร์คเนี่ย น่าจะตึงที่สุดแล้วปะ มันยิงมาจากไหนวะ ใครยิงวะ เพื่อนเรายิงเหรอ เฮ้ย เฮ้ย โดน โดนน็อก โห headshot ด้วยไง คม คม คมว่ะ ผมก็คมเกิน คมเกินจาน เอ็ม เค นี่มันก็อร่อยจริง เอ็ม เค อ่ะ ทำเป็นเล่นไป มันอยู่หลังบ้านแดงนั่นหรือเปล่าวะ ก็ต้องอยู่แหละทำเป็นเล่น อะไรคือทำเป็นเล่นวะพูดมั่วพูดไปเรื่อย อันนั้นคือศพเหรอ เฮ้ย เฮ้ยมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น enemy is mark four <laughs> ภาษาอังกฤษโทษทีเพื่อนมันภาษาอังกฤษกูได้แค่นี้แหละ <laughs> อาจจะไม่เข้าใจโอ้ยกระสุนเขียวมีแค่นี้เหรอบ้าจริงชั้นสามขอให้มีเถอะ โอ้ไม่มีเหรอ บ้าบอบ้าบอโอ้ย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  เกิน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  เกินไปเกินไปละเกินไปละมันจะเกินไปละ ตกใจหมดเลย ว่าแล้วเชียวมันต้องยิงมา เว้ยนี่ก็ยิงไม่หยุดเลยว่ะ เฮ้ยอย่าวิ่งไปนะเพื่อน เพื่อนนานไงวิ่งไปทำไมเล่า เบอร์สาม ความหวังของหมู่บ้านวิ่งไปทำไมก้อน ยิงคู่ดิ นี่ไงโดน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 หนึ่งโดนหนึ่งนัดโดนหนึ่งนัด อย่างนี้ชาร์จได้เลยอย่างนี้ชาร์จได้เลยอย่างนี้แหละ แสดงว่ามันตายหมดแล้วปะหรือว่าเหลืออีกตัววะ ไปยิงใครอ่ะ นี่ไง นี่ไงตายหมดตึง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 เลยโคตรตึงโคตรตึงอุ้ยอุ้ยของของของเต็มเลยโห โห หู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  เยี่ยมยอดยาน้ำขอหน่อยนะอุ้ยมีอันนี้ด้วยนี่หว่าเฮ้ย ยิงไรอะตกใจหมดเลย อยากได้ยาน้ำอะโอ้โหมีแต่ยายาใหญ่ เฮ้ยรถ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 เพื่อน ขี่มอไซค์แม่งเลย เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่าง มีใครจะขึ้นมอไซค์ผมไหมครับ ขึ้นได้เนาะขึ้นได้เนาะแล้วไปเอารถอ่ะ เออเดี๋ยวไปเอารถให้เพื่อน <coughs> ไปไปเอาเพื่อน ไปไปรับอีกคนนึง เดี๋ยวมุ่งหน้าไปก่อนโอเคป่ะ กูว่ากูตายได้เลยดูทรงละ ทุกคนว่าผมตายป่ะ ดับเครื่องก่อนเพื่อความชัวร์ <laughs> ดับเครื่องก่อนเพื่อความชัวร์มาตรงลายเขาตรงนี้ก่อนละกันนะ เออ ว่าแล้วตรงนั้นมีคนปะ คูณแปดผมไม่ได้เก็บมาวะลืมลืมหยิบว่าจะเก็บมา แม่ช่วยไม่ได้ไม่เป็นไร แล้วเราจะไปไหนอะเพื่อน ไปไหนดีอะ เข้าวงใช่ไหมเออมันก็ต้องเข้าวงบ้างวงไกล ไม่ไกลมากแล้วนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ชนทำไมอะ ชนเขาทำไมอะเต็ง ไปหาที่ปลอดภัยกันดีกว่าเพื่อน หาลายเล่นหาที่เล่นหาบ้าน หาบ้านก็ได้หรือที่ไหนก็ดีที่ไหนก็ได้ แต่เขาตรงนี้ไม่น่าเหมาะเปล่าวะ เว้ย หรือว่าจะลายเขาตรงนี้มันบังอะเด เล่นยากนะเนี่ยลายเขาเนี่ย เว้ยโอ้โหแต่วงอยู่ข้างหน้าวะ เฮ้ยเจอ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  สวยสวยสวยเอากูยิงโดนนี่หว่า โอเคตายตายตาย คุมแล้วกำไรแล้วเหลาไปเร็วกลัวข้างหลังมามากเลยว่ะ ข้างหลังจะมีใครมาปะวะ เฮ้ยเดี๋ยว มันรถนี่หว่า รถธรรมชาติหรือเปล่า เฮ้ยยิงใครอ่ะ โอ้ไกลเวอร์ ยิงถึงด้วยเหรอ อ๋ออยู่ตรงนู้น ผมว่ามอไซค์ไม่ค่อยดีแล้วว่ะพูดตรงๆจากใจจริงเลยมอไซค์ไม่ค่อยดีละ เหลือสี่สิบคน เยอะจังวะ ยิงใครกันวะอย่าเพิ่งยิงได้ไหมอ่ะเงียบๆก่อนได้ป่ะเพื่อนไอ้ฝั่งนี้มันต้องมาไว้ด้วย ผมว่ามันน่าจะเดินตามลายถนนนี้มาป่ะมันไม่น่าจะวิ่งข้างล่างออกมั้งพวกเนี้ย หรือเปล่าวะ แต่ผมว่าเราต้องวิ่งไปแล้วว่ะ จะวิ่งหรือจะขับรถไปดีขับรถดีกว่าเนาะ เออขับรถน่าจะคุ้มกว่าครับ กินยาให้เต็มเลยแล้วกัน เดี๋ยวจะไม่ได้กินนะ ไปได้แล้วเพื่อน ก่อนที่จะสายเกินไป เฮ้ยรถ น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง ยิงยิงรถมันดิ ยิงดิ ล่วงรถไปหนึ่งดิครับ โดนไปดิครับโดนไปดิครับไหนยาน้ำมันไม่มียาน้ำเลยเหรอ ไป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 เพื่อนไปไป ยาน้ำไม่มีหน้าตาดีไปวันๆ ไปหาเลข เฮ้ยเลิกเก็บของก่อนโยบ น้องมาเร็ว โอ้โหไอ้นี่หัวของ กูชนมึงตายดีไหมเนี่ยฮะ โอเค ไปแล้ว let's go เบอร์สามอยู่นู่นเลยวะ นอกวง บ้านนั้นจริงๆเหรอเพื่อนจะไปจริงเหรอ ไม่ไปบ้านนั้นอะมานอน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 เราเล่นขอบวงดีกว่าเอ้ย น่าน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 แล้วตรงนี้มันกระโดดอะไรวะเนี่ย นี่ตัดเข้ากลางวงเลยครับไม่กลัวอะไรทั้งนั้นอ่ะ ผมเป็นคนชิวๆสบายๆหาที่เล่นดีกว่าทุกคน ไปเล่นขอบขอบวงดีกว่า ตรงนี้ airdrop แม่งเอ้ยอยากจะเก็บมากเลยอะแต่ฝืนใจไม่เก็บอยู่ บนข่าวนี้ดีปะ ข่าวเฮ้ย โอ้ย เอ้า เอาไม่มีใครขับรถ <laughs> เอาล่วงหมดเลย <laughs> เอาจบแล้ว เฮ้ยแล้วทำไมมันไม่ ชะเง้อไปยิงกันวะ จบเพียงแค่นี้เหรอ เอาจบแค่นี้เหรอ ผมนึกว่าเพื่อนมันจะแบบ ไปยิงอะ แม่งนั่งนิ่ง เชื่อใจกูขนาดนั้นเลยอ่ะเพื่อนไม่เตรียมพร้อม ยิงบนรถเลยอ่ะ เหลือเบอร์สามคนเดียวหนังเดี่ยวโซโร่ โอ้โหผมก็นึกว่าเพื่อนมันจะเชิงเง้อไปยิงเอาจบแล้วเกมอ่าไหนจบ ได้ที่สิบเอ็ด